สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งมาแนะนำนะครับ คือตัวนี้ครับ มันชื่อว่างูเหล็ก มันเอาไว้สำหรับแก้ปัญหาท่อระบายน้ำตันนะครับ หาซื้อได้ง่ายๆครับ อย่างของผมนี่ไปซื้อที่ร้านขายของชำหน้าปากซอยหอผมครับ ราคาเพียง 169 บาท จะใช้สำหรับชักโครกหรืออ่างล้างมือหรือล้างจานในห้องครัวก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว ไอตัวนี้มันยาวประมาณ 4 เมตรครับ ผมว่าซื้อมาใช้ได้เอง ไม่ต้องพึ่งช่างนะครับ ราคาถูกด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะให้ดู อันนี้เป็นพอเราแกะออกมา ส่วนปลายของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ส่วนลำตัวมัน นี้ส่วนปลายมันที่เราจะเอาแหย่เข้าไปในท่อระบายน้ำนะครับ มันก็จะคล้ายๆสปริง แล้วก็มันจะแบบใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาใหญ่ตรงนี้ นี่นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งของมันก็มันจะมีอย่างนี้ เอาไว้หมุนนะครับ เวลาใช้ก็คือจับอย่างนี้ แล้วก็เอาปลายอีกข้างหนึ่งใส่เข้าไปในรูใช่ไหมครับ ใส่เข้าไปแล้วยัดเข้าไปลึกๆ พอมันเริ่มรู้สึกแบบตันๆ เราก็จะใช้อันนี้นะครับ หมุนรอบเข็มนาฬิกา หมุนไปเรื่อยๆ มันก็จะทำงานโดยค่อยๆแบบหมุนเข้าไป ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะค่อยๆหมุนเข้าไป หมุนไปเกี่ยวพวกเศษผมเศษอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูเลยแล้วกัน
Okay.
ก็ดึงอันนี้ออกมาเลย แล้วก็ใช้ตรงปลายมันนะครับ แหย่เข้าไป ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะออกมาเยอะหรือเปล่า มันก็จะสามารถขดไปตามท่อได้เลยนะครับ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป คราวนี้เริ่มรู้สึกตันๆแล้วครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะเริ่มหมุนเลยแล้วกัน หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ไป ต่อเลยนะครับ อันนี้ผมกำลังหมุนอยู่นะครับ มันก็กำลังค่อยๆกระเถิบเข้าไป มันจะดูเหมือนค่อยๆกระดึบกระดึบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ผมว่าผมหมุนเข้าไปเยอะพอสมควรละ จะออกมาหรือเปล่า โอ้โห มีช้อนด้วย มาไงวะเนี่ย โอ้ อาจจะน่ากลัวหน่อยนะครับ ทำไมมันเยอะจัง อะไรวะเนี่ย โอ้โห มาเป็นแท่งเลยครับ อันนี้คือที่ออกมานะครับ เต็มเลยครับ นี่นะครับ ออกมาก็ น่ากลัวเลยทีเดียว มีทั้งช้อน มีทั้งเศษ รู้สึกจะเป็นตะเกียบ ไม่ก็ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แล้วก็เศษอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยครับ มันจะติดมากับไอ้ที่มัน เป็นวงๆเล็กๆใหญ่ๆ คล้ายๆสปริงนะครับ ส่วนปลายของมันนะครับ ติดมาเยอะเลยครับ
ไม่ไปโรงเรียนกันเหรอ
ไม่แปลกใจเลยครับที่ท่อระบายน้ำตัน อันนี้แค่ครั้งแรกนะครับ เราอาจจะทำหลายๆครั้งเพื่อให้มันแบบโล่งๆไปเลย น่ากลัวมาก อาจจะน่ากลัวหน่อยนะครับ
ไม่ถูกใจ
แต่ก็การทำงานของมันก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายๆ สบายมาก ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู